เรามาเริ่มวันแรกกันเลยนะครับ วันแรกผมจะสอนเกี่ยวกับการสร้าง Project การสร้างเมนู การทำ About Us โดยใช้ Microsoft Visual Studio 2005 ขึ้นไป ถ้าใครมีเวอร์ชันที่สูงกว่านั้นก็สามารถใช้ได้ ผมจะไม่สอนพื้นฐานการเขียนโปรแกรมนะครับ จะต้องมีพื้นฐานการเขียนโปรแกรมมาบ้าง เริ่มด้วยเปิด Microsoft Visual Studio ขึ้นมา ไปที่ไฟล์ New Project เลือก Visual C Sharp Windows Application ใส่ชื่อตามที่ต้องการ ในที่นี้ผมใส่เป็น ITECReadEngBook เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการจะให้บันทึก กดโอเค จากนั้นก็มาคลิกที่ฟอร์ม มาที่ Property เพื่อเปลี่ยนขนาดของฟอร์ม เป็นเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ผมชอบเปลี่ยนเป็น 800 คูณ 600 เปลี่ยนชื่อตรง Name เป็น ITECReadEngBook ตรงนี้จะเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้ เปลี่ยนตรง Text ให้เป็น ITEC Read English Book เปลี่ยน Windows State ให้เป็น Maximize เพื่อที่ว่าเวลารันจะได้เห็นเต็มจอ ตรง Solution Explorer เปลี่ยนชื่อจาก Form 1 เป็น ITECReadEngBook ตรงนี้ใครจะไม่เปลี่ยนก็ได้ แต่ผมไม่ชอบชื่อ Form 1 ผมก็เลยเปลี่ยน ต่อไปเราจะมาสร้างเมนูกันนะครับ ไปที่ Toolbox เลือกไปที่ Menu Strip คลิกไปที่ Form จากนั้นไปที่ Property ของเมนูที่เพิ่ง add เข้ามา เปลี่ยนชื่อเป็น Main Menu จากนั้นก็ใส่เมนูที่ต้องการลงไป คลิกไปที่ Main Menu แล้วพิมพ์เมนูที่ต้องการจะเติมลงไปนะครับ ใช้เครื่องหมาย and นำหน้าตัวอักษรที่ต้องการจะให้เป็นคีย์ลัด ในที่นี้ผมให้นำหน้าตัวอักษร F เราสามารถกด Alternate F เพื่อเป็นคีย์ลัดมาหาเมนูนี้ได้ จากนั้นก็มาที่ Property ของเมนูนี้เพื่อเปลี่ยนชื่อมันให้เป็นไปตามที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้ผมเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันคีย์ แล้วก็เลือกไอคอนให้มัน ตรง Image ไอคอนจะต้องเตรียมมาไว้ก่อนนะครับ เลือกแล้วก็กดโอเค เราจะทำเมนู About Us ต่อจากฟังก์ชัน key นะครับ กดที่ฟังก์ชัน key แล้วก็พิมพ์เมนู About Us ลงไป จากนั้นกดที่ Property ของ About Us เปลี่ยนชื่อ ให้เป็นตามที่เราต้องการ ผมเปลี่ยนเป็น About Us Key ตรงนี้จะมีช่องว่างไม่ได้นะครับ ห้ามวรรค แล้วก็เลือกรูปให้มันเหมือนเดิม รูปที่เตรียมไว้แล้ว กดโอเค แล้วก็มาเลือก shortcut key ให้มันนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะอยากให้เป็น shortcut อันไหน ผมเลือกเป็น F1 โอเค ตอนนี้ยังมีแค่เมนูนะครับ ยังทำอะไรไม่ได้ เรามา add เพิ่มกันอีกสักหน่อย add exit เข้าไป แล้วไปที่ property นะครับ เหมือนเดิมเปลี่ยนชื่อมัน ไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่ผมชอบเปลี่ยนให้มันดูสวย เลือกไอคอนให้มันเหมือนเดิม ใส่ separator กั้นมันสักหน่อยจะได้ดูสวยขึ้น ครับ คลิกไปที่ insert separator ต่อไปเรามา add tool strip กันนะครับ ไปที่ toolbox เลือกไปที่ tool strip คลิกไปที่ form ไปที่ property นะครับ เหมือนเดิมเปลี่ยนชื่อมันเป็นอะไรก็ได้ตามที่ชอบ ไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ ผมเปลี่ยนเป็น main tool strip จากนั้นก็ไปเปลี่ยน image scaling size นะครับ ให้เป็นไอคอนที่ใหญ่ขึ้น ผมเปลี่ยนเป็น 32 กับ 32 ตรง text ไม่ต้องมีก็ได้นะครับ ผมก็เลยลบออก มา add ปุ่ม about us เข้าไปนะครับ เลือกที่ button แล้วก็เปลี่ยนชื่อ name เป็นอะไรก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมใช้เป็น about us ts ตรง text พิมพ์เป็น about us text image relation เลือกเป็น image above text รูปอยู่ข้างบนข้อความ เลือกไอคอนตรง image นะครับ เหมือนเดิม คลิกที่ Project Resource File แล้ว Import เลือกไอคอนที่เตรียมไว้ กดโอเค ถ้าอยากให้เห็นตัวอักษร ก็มาเลือกที่ Display Style นะครับ ให้เป็น Image and Text ถ้าไม่อยากให้เห็นก็ปิดไว้ครับ เป็น Image เฉยๆ ต่อไปเรามาทำหน้า About Us กันนะครับ ต้องสร้างหน้าใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งหน้า ไปที่ Solution Explorer คลิกขวาที่นี่กด Add New Item ไปที่ Windows Form นะครับ ตั้งชื่อ ผมตั้งเป็น About Us กด Add จากนั้นก็มาที่ Text ใส่ที่เราต้องการให้เป็น ตั้ง Form Border Style ตามใจนะครับ ในที่นี้ผมไม่อยากให้มันลดขนาดได้ ผมก็เลยตั้งเป็น Fix Single จากนั้นก็ปรับขนาดของหน้านี้ตามใจที่อยากให้เป็นนะครับ ลากตามใจ ว่าอยากให้ใหญ่แค่ไหน แล้วก็เลือก Label มาใส่นะครับ ไปที่ Property ของ Label เปลี่ยนข้อความให้เป็นไปตามที่เราต้องการ อยากใส่อะไรก็ใส่นะครับ ในที่นี้มันจะ Auto Size ให้อัตโนมัติ ถ้าเราไม่อยากให้มัน Auto Size อยากจะปรับเอง ก็มาเปลี่ยน Auto Size เป็น False เราจะได้ปรับได้ตามใจชอบนะครับ คราวนี้อยากจะใส่อะไรเข้าไปก็ค่อยๆปรับเข้าไปเอง หลังจากผมใส่จนเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะใส่รูปเข้าไปก็เลือกได้นะครับ ไปที่ Toolbox เลือก Picture Box Add เข้าไป ขยายตามต้องการ คลิกขวากด Choose Image Import เลือกรูปที่ต้องการ ถ้ารูปที่เราเลือกมีขนาดใหญ่ ตอนนี้มันจะโชว์ขนาดจริงๆ ซึ่งจะทำให้เรามองไม่เห็น เราต้องมาที่ Property แล้วปรับตรงนี้นะครับ Size Mode เปลี่ยนจาก Normal เป็น Zoom ก็จะขึ้นมาเต็มภาพที่เราเลือกไว้ จากนั้นก็จัดตามใจชอบนะครับ ถ้าใครมีเว็บไซต์หรือ Facebook ก็สามารถใส่เว็บลิงก์เข้าไปได้ เลือกที่ Toolbox เลือกที่ Link Label Add เข้าไป แล้วก็เปลี่ยน text เป็น URL ที่เราต้องการใช้ลิงก์ไป ผมจะเพิ่ม Facebook ลิงก์เข้าไปอีกอันนะครับ ทำเหมือนเดิม เปลี่ยน text เป็น URL ที่ต้องการ ตอนนี้ URL จะเป็นแค่ข้อความนะครับ เวลากดจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าเราอยากจะให้เวลา user กดแล้วให้ไปที่เว็บไซต์หรือ URL ที่เราต้องการเลย เราต้องใส่ event ให้กับมัน ดับเบิลคลิก แล้วก็เขียนโปรแกรมแบบนี้เข้าไป กลับมาที่ลิงก์อีกอันทำเหมือนกันนะครับ โอเคเสร็จ ตอนนี้เราก็กลับมาทำให้หน้า About Us ใช้งานได้กันนะครับ มาที่ตัวดีไซน์ของ ITECReadEngBook ต้องใส่ Event ให้กับมัน มาที่ฟังก์ชัน key ดับเบิลคลิกที่ Event ที่เราต้องการจะให้ทำ มาที่ดีไซน์ทีนึง เราต้องทำตรง ToolStrip ด้วย ดับเบิลคลิกเหมือนกัน จากนั้นเราจะเขียนฟังก์ชันขึ้นมาอันหนึ่ง ตามนี้นะครับ โดยที่ตัวนี้เป็นตัวเรียกฟอร์มที่เราเพิ่งทำไป มีชื่อว่า about us create object แล้วก็ show dialog แค่นี้เองครับง่ายๆ พอใช้เสร็จก็ dispose ซะ ในฟังก์ชันเราก็เรียกตัวนี้ เสร็จครับ มาดูผลลัพธ์กัน กดไปที่ start debugging หรือจาก F5 หรือ Ctrl F5 ก็ได้เพื่อรันโปรแกรม จากนั้นก็ดูผลลัพธ์ที่เราทำไว้ หน้าจอ About Us ก็ขึ้นมา จะกดที่ไอคอนก็ได้เหมือนกัน หรือจะกดที่shortcut ที่เราตั้งไว้ก็คือ F1 นะครับ ก็ขึ้นเหมือนกัน แต่ถ้าเราอยากจะให้กด Escape เพื่อออกจากหน้านี้ ยังทำไม่ได้ต้องเอาเมาส์มากดปิดตรงนี้เอง เรามาทำกันเลยดีกว่า วิธีทำคือเราต้องดักคีย์บอร์ดด้วยฟังก์ชันนี้นะครับ ไปที่ about us เพิ่มฟังก์ชันนี้ลงไป ง่ายๆ ตรงนี้จะเป็นบอกตัวบอกว่า ถ้าเรากด escape จะเกิดอะไรขึ้น เราให้ this.close ก็คือปิดฟอร์มนี้ ส่วน return true จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ในขณะนี้นะครับ ถ้าใส่หมายความว่าเราจะไม่ส่งต่อไปให้ฟังก์ชันมาตรฐานของเขา ซึ่งในที่นี้ผมจะไม่อธิบายละเอียดเพราะมันจะยาว หน้า about us ก็เสร็จแล้ว ลองรันดูใหม่อีกทีนะครับ เวลากดไปที่ลิงก์มันก็จะไป กดไปที่ Facebook ก็ไปเหมือนกัน เหลือแค่ปุ่ม exit ที่เรายังไม่ได้ทำ มาทำกันเลยครับผมปิดหน้า about ก่อน ไม่ได้ใช้ละ มาที่เมนูฟังก์ชัน key ดับเบิลคลิกใส่ event ให้เขานะครับ ให้ปิดหน้าจอก็ใช้คำสั่งนี้ ง่ายๆ เสร็จเรียบร้อยครับ ลองรันดูนะ exit ใช้ได้หมดแล้ว วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอติดตามต่อไปนะครับ ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่ผมสอนไป ก็ถามกันเข้ามาได้ที่ facebook.com/itechsoftwareth ตามที่เห็นในภาพ หรือจะค้นหาคำว่า ITEC Software Thailand ที่ Facebook ก็ได้ ถ้าผมมีเวลาว่างผมจะเข้ามาตอบนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอและรายละเอียดเกี่ยวกับการสอนทั้งหมด สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ www.itechsoftware.co.th ที่เมนู Programming และ Program สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีที่เมนูดาวน์โหลดนะครับ